เหตุผลที่ทำให้คุณพิชัยเนี่ยเชื่อในเรื่องของทฤษฎีผลประโยชน์กับการลงทุนในตลาดทุนเนี่ยเพราะอะไรคะ
ทฤษฎีผลประโยชน์เป็นธรรมชาติพิสูจน์ของมนุษย์ละคือเรื่องของผลประโยชน์การที่เราใช้ทฤษฎีเนี่ยเพราะผมคิดว่าทฤษฎีนี้ตอบสนองต่อความต้องการพื้นฐานหรือสัญชาตญาณลึกๆของเราที่เราอยากจะรู้มนุษย์ทุกคนน่ะอยากจะได้เงินง่ายและสบายอยากจะรู้ทิศทางอยากจะรู้วงจรถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถวางกลยุทธ์ต่างๆเนี่ย ได้ดี ได้ถูกต้องแต่ว่า วี ไอ ก็มีหลักยึดที่เหนียวแน่นเหมือนกัน ก็คือว่าจะต้องยึดในกำไรที่เติบโตอย่าง มั่นคงและยั่งยืนของบริษัท ถ้าบริษัทมีสิ่งนี้สุดท้ายราคาก็ขึ้นเพียงแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ แล้วผมเชื่อว่า คนส่วนใหญ่แม้แต่เป็น วี ไอ ก็ตามถ้ารู้เรื่องวงจรได้เขาก็อยากรู้ หรือลึกๆก็อยากจะรู้เรื่องวงจรเหมือนกันเพียงแต่ว่าในกฎของ วี ไอ เนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องวงจรไม่ได้เราต้องเชื่อในความไม่รู้และต้องไม่เล่นกับวงจรโดยยึดอยู่กับอีกสิ่งหนึ่งก็คือกำไรของบริษัทแต่อย่าไปเล่นกับวงจรซึ่งมันจะต้องฝืนใจจะต้องฝืนธรรมชาติซึ่งทำให้ วี ไอ จำนวนมากหรือคนจำนวนมากเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะการฝืนตรงนี้แหละคือพอเรารู้สึกว่ามันจะลงแน่ๆเลยเราก็อยากจะขาย อันนี้ทำให้การชนะในหลักการของ วี ไอ ทำได้ยากแต่จริงๆตัวช่วยก็มีนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีบริษัทที่กำไรเติบโตมั่นคงยั่งยืนและจ่ายปันผลดีด้วยเนี่ยการที่เราได้รับปันผลที่ดีเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไม่ซีเรียสกับเรื่องราคา หรือวงจร เราจะทำให้เราถือได้สบายใจมากกว่าคือสิ่งยึดเหนี่ยวมันก็มีมันคนละอย่างกันนะครับเพราะว่าในทฤษฎีผลประโยชน์เนี่ยสิ่งที่เราต้องยึดมั่นเนี่ยก็คือทิศทางผลประโยชน์ของคนส่วนน้อยคือเราจะต้องเป็นคนส่วนน้อยซึ่งเรายึดตรงนี้แต่ วี ไอ ก็ยึดอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืมความลับของทฤษฎีผลประโยชน์เนี่ยถ้าทำได้แล้วเนี่ยคุณประสบความสำเร็จคุณเป็นผู้ชนะแน่นอนเนี่ยความลับของมันคืออะไรคะ
ทำให้เรารู้เรื่องวงจรนะคือการรู้เรื่องวงจรนี่สำคัญมากคือถ้าเรามองผิวเผินหรือมองในวงจรย่อยเนี่ยอาจจะอาจจะดูเหมือนกับว่าเราไม่ต้องรู้เรื่องวงจรก็ได้แต่ถ้าเป็นวิกฤตใหญ่ๆเนี่ย แล้วเรารู้ก่อนเนี่ยเราจะมีความได้เปรียบมากเลยเหมือนกับว่าก่อนปี สี่สิบ หรือวิกฤตซับไพรม์ถ้าเกิดเราอยู่ใน อเมริกาหรือเราเข้าใจกลไกอย่างแท้จริงเราจะรู้เลยว่าวิกฤตเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเริ่มจากภาคการเงินกับภาคอสังหาซึ่งมันจะมีกลไกผลประโยชน์อยู่ในนั้น พอเรารู้ก่อนเราก็ protect ตัวเองจากความเสียหายได้ความลับจริงๆอะเหมือนกับว่าสิบ ยี่สิบ สามสิบปีเราได้ใช้ครั้งหนึ่งอะก็คุ้มแล้วเพราะว่าถ้าเราเข้าใจกลไกผลประโยชน์จริงๆเราจะรู้ว่าปี
อืม
สี่สิบ เนี่ยมันมันอยู่แบบนั้นไม่ได้ถ้าเราดูผิวเผินณ ขณะนั้นน่ะเรารู้สึกเหมือนกับว่าเวลาเรามองย้อนหลังเรารู้สึกว่าเหมือนว่ามันง่ายนะคะแต่เราต้องคิดดีๆว่าณขณะที่เกิดอะทำไมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่หรือแบงก์ชาติหรือแบงก์พาณิชย์ทำไมถึงพลาดหมดทั้งที่เป็นคนเก่งคนฉลาดทั้งนั้นจริงๆมันไม่ง่ายนะคะแต่พอเราเข้าใจตรงนี้เราจะรู้ทิศทางของค่าเงินว่ามันจะเป็นยังไงที่จอร์จโซรอสออกมาเตือนมีความหมายยังไง แล้วก็เรื่องของการบูมหรือตกต่ำของภาคอสังหาต่างๆเพียงแต่ว่าวิกฤตรอบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นวิกฤตของสาธารณสุขเรื่องของสุขภาพเรื่องของไวรัสซึ่งผมอะพยายามคิดคือผมไม่อยากจะเรียกคราวนี้ว่าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจด้วยซ้ำไปแต่ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรผมอยากเรียกว่าวิกฤตธุรกิจเพราะมันไม่มีวิกฤตเศรษฐกิจครั้งไหนในโลกนะจริงๆแล้วอะที่ภาคธุรกิจล่มสลายแต่ภาคการเงินแข็งแรงไม่มีนะ นี่เป็นครั้งแรกมันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงจริงๆมันต้องไปด้วยกันสาเหตุนั้นเป็นเพราะครั้งนี้มันไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจแต่เราไม่มีชื่อให้กับมัน
คนที่จะเชื่อแล้วก็ทำตามทฤษฎีผลประโยชน์ได้เนี่ยมันต้องมีหลักคิดยังไงหรือว่าใครที่อยากจะมาใช้ทฤษฎีเนี่ยมันต้องปรับความคิดยังไงคะ
เราต้องอยู่นอกกรอบอย่างแท้จริงเพราะว่าการที่เราเป็นคนส่วนน้อยกับการที่เราจะถูกผิดตามเหตุผลเป็นคนละเรื่องกันเป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิงเราไม่สามารถจะเป็นคนส่วนน้อยได้ด้วยแล้วก็คิดถูกตามตรรกะทุกอย่างได้ด้วยมันเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าเราจะเป็นคนส่วนน้อยจริงๆอ่ะเวลานั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่เวลาเขาเทไปทางใดทางหนึ่งทางเดียวกันหมดเขาผิดไม่ได้นะเขาต้องถูกเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปถ้าเกิดว่าหุ้นจะเป็นขาขึ้นจริงๆอ่ะตามที่ทฤษฎีผลประโยชน์มองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมคิดถูกนะแต่เพราะผมเป็นคนเดียว
อื
มันคนละเรื่องกัน
มคุณพิชัยใช้หลักการทำธุรกิจแบบ วี ไอ คือเน้นคุณค่าแต่ทำไมถึงได้ใช้ทฤษฎีผลประโยชน์ในการลงทุนในตลาดทุนคะ
ในภาคในเวลาทำธุรกิจเราใช้ทฤษฎีผลประโยชน์ไม่ได้หรอกอาจจะสิบ ยี่สิบ สามสิบปีเราเห็น เศรษฐกิจวงจรที่จะบูมหรือตกต่ำสักครั้งหนึ่งเราก็ใช้แค่ตอนนั้นแต่ในการสร้างธุรกิจเราต้องใช้หลักการของ วี ไอ อยู่แล้วคือเวลาผมทำธุรกิจเนี่ยเรื่องวงจรไม่สำคัญเลย นะครับเราต้องการเติบโตแบบ ดอกเบี้ยทบโมเดลของดอกเบี้ยทบต้นซึ่งเป็นวิธีเติบโตที่ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดละเพียงแต่ข้อเสียเนี่ยคือมันนานมันใช้เวลานานเพราะฉะนั้นคนมักจะละเลยเพราะไม่อยากรอนานแต่การเติบโตแบบดอกเบี้ยทบต้นเหมือนเป็นเป็นที่มาที่วอร์เรน บัฟเฟตต์อะถึงบอกว่าจงอย่าขาดทุนจงอย่าขาดทุนเนี่ยความหมายที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้ เพราะถ้าเราจะเติบโตแบบดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยซึ่งมันจะแรงปลายมันจะแรงตอนท้าย ถ้าสิบถ้าเรามองว่าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะแรงปีที่สามสิบนู่นถ้าเราโตปีละสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นเราจะไปถึงปีที่สามสิบได้อย่างไรถ้าเราขาดทุนอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือความต่อเนื่องโดยไม่สะดุด ระหว่างทางจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเราจะต้องการเติบโตด้วยโมเดลดอกเบี้ยทบต้นแล้วทำยังไงเราถึงจะเติบโตต่อเนื่อง โดยไม่สะดุดได้ ก็นำไปสู่ข้อแรกก็คือจงอย่าขาดทุนหรือการปิดความเสี่ยงหรือเน้นความมั่นคงเป็นหลัก ซึ่งตรงเนี้ยมันดูเหมือนจะขัดแย้งเพราะเวลาเราปิดความเสี่ยงเราเน้นความมั่นคงเราก็กำไรน้อย แต่ว่าความแตกต่างที่แท้จริงของคนรวยกับคนชั้นกลางอยู่ตรงนี้เอง คือคนรวยอ่ะจะหาวิธีเพิ่มกำไรโดยไม่เพิ่มความเสี่ยง อยู่ตลอดเวลา แต่คนชั้นกลางจะคิดว่าจะเล่นเกม high risk high return คือคิดว่าถ้าจะกำไรเพิ่มต้องเสี่ยงเพิ่ม ซึ่งคนรวยไม่ทำเพราะธุรกิจเขาใหญ่แล้วเขาเสี่ยงไม่ได้ เขาผิดครั้งเดียวเขาอาจจะล้มได้ เพราะฉะนั้นสมองเขาจะอยู่ใน point นี้ตลอดเวลาว่าทำยังไงฉันถึงจะเพิ่มกำไรได้ แต่ความเสี่ยงต้องไม่เพิ่ม ซึ่งก็มีวิธีเยอะแยะ ก็คือเริ่มจากตรงนี้แหละ คือพอ เน้นความมั่นคงแล้วอาจจะกำไรน้อย ก็ไม่เป็นไรก็อาศัยปริมาณ ก็ทำให้ขยายได้เร็วและกู้ได้เยอะ ก็ไปกำไรตรงนั้นแทน แล้วก็รับรู้กำไรระหว่างทางได้ ยังมีเครื่องมือทางการเงินเช่น bridge loan หรือ ขยายเทอมกับแบงก์ซึ่งจะทำเพิ่มกำไรให้เราได้อีก แล้วก็รับรู้ด้วยการเอาเข้า REIT หรือเอาเข้าตลาดหรืออะไรต่างๆ ซึ่งก็จะกลายเป็นกำไรที่มาก ใช่ไหมครับแต่โดยที่ไม่ได้เน้นกำไรทางตรงอาจจะได้ในระดับหนึ่งขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในการบริหารของเราด้วย ว่ากำไรทางตรงเราจะน้อยหรือมาก แต่โดยหลักคิดทั่วไปมันมักจะน้อย เหมือนกับว่าถ้าเราเน้นทำเลดีในสุขุมวิทเราจะหา สิบเปอร์เซ็นต์หาไม่ได้ ต้อง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่มั่นคงที่สุด โดยหลักแล้วมันมักจะน้อย แต่ว่าก็ไปเอากำไรทางอื่นแทนอย่างที่ผมบอก ซึ่งตรงนี้detail มีเยอะนะครับ
เมื่อสักครู่คุณพิชัยพูดถึงว่าทำธุรกิจมันต้องมองในแง่ของกำไรทบต้น แต่ทีนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ของการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมันคือการใช้ทฤษฎีผลประโยชน์ คุณพิชัยเคยมองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันจะเคยขึ้นไปถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดภายในปีนี้ ถ้ามองจากทฤษฎีผลประโยชน์เนี่ยคุณพิชัยยังยืนยันจุดเดิมไหม แล้วมันจะมีโอกาสที่มันจะทบต้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ในอนาคตเนี่ยขนาดไหนคะมองมันยาวขนาดไหนอะเทรนด์นี้
คือในตลาดหุ้นน่ะ เราก็สามารถเติบโตแบบ โมเดลของดอกเบี้ยทบต้นได้ ก็เหมือนกับที่วอร์เรน บัฟเฟตใช้ ซึ่งในช่วงแรกของการลงทุนของเขาเนี่ย ไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้น แล้วไม่ได้เป็นที่รู้จักด้วย เพราะเขาเติบโตเอื่อยๆ กว่าคนจะรู้ตัวเขาก็ เติบโตก้าวกระโดดแบบ exponential แล้วตอนท้ายใช่ไหมครับ ซึ่งโมเดลของการเติบโตแบบทบต้นเนี่ยก็ใช้ในตลาดหุ้นได้เพียงแต่ผมไม่ได้ใช้ ผมใช้ในทฤษฎีผลประโยชน์ ตอนเนี้ยถ้าเราจะบอกว่า หุ้นจะขึ้นไปเท่านู้นเท่านี้อ่ะเราไม่ได้พูดในมุมของ VI เราจะพูดในมุมของทฤษฎีผลประโยชน์ เพราะ VI จะตอบไม่ได้ จะตอบได้แค่ว่ากำไรของบริษัทจะโตแน่นอนในอนาคตแต่จะขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ก็คือโฟกัสที่ภาพเล็ก แต่ตรงเนี้ยผมใช้ทฤษฎีผลประโยชน์ ซึ่งตรงเนี้ยผมก็มั่นใจเหมือนเดิม มั่นใจกว่าเดิมนะครับซึ่งก็เดี๋ยวไว้อธิบายกัน
วันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ คุณพิชัยมีอะไรมาฝากแฟนๆ Money Chat ที่จะมาร่วม Meet and Greet บ้างคะ
ก็จะให้ความมั่นใจเต็มที่ ครับ ว่าหุ้นกำลังอยู่ในขาขึ้นใหญ่ในระยะยาว